เลิกเช็คติดตาม
สบายดีพี่น้อง
เฮ็ดหยังล่ะบัด
สบายดีสุขุสุคนสุมองสุบอน
สบายดีพี่น้อง
โอ้สะดุดเกือบลม ฮะ ผ่านนะ
สบายดีป่ะลูกไหม
โอ้ ดูนะ แม่นดูกินเด้อ
ฮะ มันดูดกิน
กินสีเด้อพี่ สีอาร์สีเมน เอาก็ต้องเอาท่านแหละตัวช่วย มาดูดให้กินเหม็นสีออกเบิด
เออ
สร้างเพิ่นสิมาติดเซฟตี้ครัชให้มื้อนี้ ส่งตรงจากไทยแลนด์
นั่นบอก
แมนเบิ่งดูเนี่ย
เฮ้ยยัง มือยังถือของยาอยู่เพิ่งเบิ่ง
อ้าวสร้างกระสุบยา ก็เริ่มก็ขอบคุณหลายๆเด้อเอื้อยใจดี ที่ ซื้อเซฟตี้ครัชฝากมาให้น้องใส่เนาะขอบคุณหลายๆเลยเด้อ
เออ
สร้างก็สร้างผู้เก่านี่แหละโอ้ยผู้อื่นผู้ไกลแล้ว
เออ
เบิดบ้านก็มีแต่ผู้เดียวนี่แหละเมา <laughs> สร้างไปนะ พี่ครับว่าลูกน้องสิไปเฮียนนำได้นี่นะ ไปสมัครั
จ งสิบ่ได้จ้างบ่
แต่สิบ่ได้จ้างมาเลยนะ
คือการอยู่ปกครองมัน
ไป ของอีโพเลียมบ่
เออ
เราก็ซื้อมาได้พบ
เออ
อากาศคันรุ่นเดียวกันคือกันอยู่เนาะ
ยังคนละแบบเนาะ
คนละรุ่นเนาะ เด้อ สร้างเฮาบ่แม่นสร้างเฮาบ่เคยเห็นนะเฮา ครับบ่ ราคาประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ชอบแบ่งมันก็หลายไป
โอเค ไม่ใช่สอนแบ่งนะ
แบ่ง
ประมาณเท่าไหร่ราคา
โอ้ย
เฮาก็บ่ได้ถาม เอื้อยได้ยินเพิ่นว่าเท่าไหร่กันเนาะ2 หรือ 3 หรือ 4เฮาก็บ่ฮู้คือกันได้นี่
3,000
อยู่ลาวก็แบบนี้บ่ลาว
แบบนี้บ่ของอันพี่พอเลียมเพิ่น แบบนึงอีกบ่ คือของบ่คือ เซติคัสคือกันแต่ว่าบ่คือกัน
ไทยกับลาวบ่
โอ้หลายหูเนาะ
ครับบ่
หลายหูเตะ
<laughs> ค่าสร้างเพิ่นก็เอาบ่หลายดอกพี่น้อง100เดียวเพิ่นว่าติดข้าวเดียว เพิ่นคิดเป็นชั่วโมงก็2ชั่วโมงก็200ก็ชั่วโมงหนึงก็100เบิ่งโมงก่อน ตอนนี้ก็9:30พอดี คันแล้วภายในชั่วโมงหนึงก็จ่ายเป็น100บ่ว่าที่เฮ็ดช้าอยู่เบิดมื้อ
ปล่อยไปปล่อยมาแล
เอาพี่
เจ๊ง
้ว
เจ๊งพอดี
เออเจ๊งพอดีเลย
เจ๊งพอดีว่ะ
ยังเพียน
โอ้ยมันก็สักท้องมัน
ท้องยังมัน
ให้แหลนมัน
โอ
ชึบๆลง
้
ถอดน้ำมาขึ้นเลย
เขาจะเอาทองเฮ็ดจังไงเนาะ มันจังแล่นดีเด้
อืม
แม่นบ่
อืม
อย่าถิ่มเด้ออุปกรณ์บ่ได้เอาไปคืนได้แบบนี้นะมื้อน่ะเพิ่นไปเฮ็ดไผ่ให้เฮือนน้องมอสพี่น้องเอ้ย
อืม
อันทั้งสีผ้าอุปกรณ์ชาวบ้านชาววินเพิ่นน่ะเฮ้ย
อืม
แล้วจึงไปถิ่ม
ลืม
เอาเก็บมาให้แล้วก็ค่อนตีอีกอันหนึ่งโอ้ยว่า แต่แนวนี้ก็ ทุนหายกำไรบ่ยังเนาะถิ่มเนาะเลย ไปเฮ็ดไผ่ได้แต่ค่าอุปกรณ์ในของ
เฮ็ดบนใหม่ไปที่ไปซื้อบนใหม่ได้เลยบ่
เออเป็นวันใหม่อ้าวอุปกรณ์ของบ่มีอีกแล้วว่าซื้อ
เนี่ยหนูไปใช่อะไรหนูนะ
จักหน่อยได้เขามาได้เงินมาทอนพี่น้องเอ้ย
เปิดพัดลมติ
บ่คือเย็นอยู่ อันไหนเขาเจ้าว่าเดือนหนึ่งแหละให้ลั่นลงเลยนะพี่
ที่มันกดตัวนี้
กดตัวนี้
อืม
แล้วก็ยู่ขึ้นอีกบ่
เออมันสิลั่นปั๊บลงแล้วก็อยู่ขึ้น
บ่สมมุติว่ามันลั่นตับลงแล้วก็ยู่ขึ้นแล้วบ่หรือว่า
แบบฮอดเดือนแล้วมันสิลงเอง
บ่การสมมุติฮอด บ่ฮอดเดือนฮอดเดือนมันบ่ลงอยู่แล้วแต่ว่าเฮาน่ะต้องไปกดแม่นบ่พี่
อืมอืมอืม
แล้วก็ยู่ขึ้นรถ
อืมอืม
กินหมดก่อน
เดือนละเทื่อได้ยินว่า
มาให้ข้อยกินนะ
เฮาก็บ่เคยมีจักเทื่อ
ฉันเอาไปไว้กับตารถหูไว้อยู่เตียงแม่สิถือไป
จักเพิ่นใช้จังไดดอกเฮาก็เฮ็ดบ่เป็นแต่ว่าถามช่างเพิ่น ช่างก็หาก็มาแต่ในเมือง ไปซ่อม โทรศัพท์บ่ได้บ่พี่
ได้แล้ว
ได้บ่มันเป็นหยังช่างวะไป
หืม
ช่างโทรศัพท์เขาว่าเป็นหยัง
โอ้ยมันหยิบหายไปแล้วก็
ไปเล่นน้ำเสี่ยวเลยหนูน้อย
มันใช่หลายโอ้
เป็นหยังอะ
ใส่ตัวนี้ก็ได้ใส่ตัวนี้ก็ได้
เอามิกมาเนี่ยสิจับ นี่ก็ ได้ที่นี่ เปิดก็ได้บ่ ตอนนี้บ่เปิดเนื้อกระตานะ
ฮะ
และไอ้ตรงฉันไม่เปิดเจ้า
หึบ่มี
เพิ่งว่าจะไปไหน
คือมาเลย ฮะ บ่ คือมาลอย
เปิดแล้ว สบายดีพี่น้อง กำลังให้ช่างเพิ่นมาใส่อติคัดให้
เซฟตี้คัท
เซฟ ว่าบ่เป็น เซฟตี้คัด
อติคัทยาวะยาหนูน้อยวะ
เซฟตี้คัดเนาะ
เซฟตี้คัท แนวตัดไฟอัตโนมัติยาม
กำลังหาเพิ่นมาใส่
อันเกิดไฟฟ้าลัดวงจรอิหยังต่างๆ เนาะ ก็ตัวนี้สิซ่อยได้ เฮาก็เห็นแต่
มาเขียว
เพิ่นใส่ เฮือนอื่นเขาเจ้าใส่ แต่ว่าเฮาก็บ่เคยมี บ่เคยใช้
สองเทื่อสามเทื่อได้เขามาเขียวเพิ่นใส่
เขามาเขียวอีแม่
แม่เพิ่นอยู่เฮือน ลูกเพิ่นบ่อยู่เนาะ
ใส่นะเขาว่า มีแต่เฮือนเจ้านี่เบิดทีบอันนี้
เบิดแถวนี้ว่ามีแต่เฮือนข่อย
มีแต่เฮือนเจ้านี่นะแม่ใหญ่เอ้ยเขาว่า บ่ทันได้ใส่นะ
แต่ผู้เพิ่นมี ว่าผู้เพิ่นบ่ทันมีก็ยังหลายอยู่ดอกว่า ถ้าข่อย
กล่องขนาดมันนี่ส่ำกันเบิดบ่พี่ หรือแนวใด หรือกล่องน้อยกล่องใหญ่ก็มีบ่ กล่องเซฟตี้คัทนี่
กล่องน้อยกล่องใหญ่
แบบกล่องน้อยก็มีบ่ เออ เฮานึกว่าขนาดมาตรฐานส่ำกันหมดหั้นนะ เต้นมาแล้วนะ เต้นเด้อ <laughs> สบายดีป้าลุงแล้วบ่ ฮะ สบายดีป้าลุงแล้ว เยื่องแว่น แล้วก็ช่อง แล้วก็เต้น สบายดีป้าลุงแล้วลูก สบายดีป้าลุง โอ้ย บ่ได้กินขนมดอกอันแนวนี้
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
แน่ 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 ไปอยู่นำแม่ไป โอ้ ได้ม้างออกเบิดบ่พี่
เอาแต่สายตัวนี้ออก สายตัวนั้นไปเข้าพุ้น
เฮาละคิดว่าอัน เอามาแต่เสาตัวเดียวนั่นได๋ แบบว่าเน่งมาแต่เสาไฟหั่นเด้ มาเข้าเซฟตี้ตัวเดียวแล้วก็ทะลุออกมากระดานแทนนั่นได๋
เออ
ฮะ มีแต่เส้นเดียวนี่ บ่ คิดถืกอยู่ซะ เฮาเดียวว่าสายมาลุงตุงนั่งดอกฟืนดอกไฟพวกอันนี้ก็ได้เน่งเข้าหมด
บ่ เอาแต่ซุมนี้ออก เอาแต่ซุมนี้เข้า คันมันกว้างมันไคเนาะ เฮาบ่ได้ผ่า
ฮะ
มันกว้างไป มันกว้างแล้วมันยาวขึ้นมาฮอดพี้
ยาวพี้เด้ ย้ายกระดานมาชิดประตูพี้ก็บ่ได้บ่ บ่เบิดบ่
เลื่อนคือเก่าแล้ว มันเบียดเด้
เออ หม่องเฮาจ่อสายพุ้นเนาะ
เออ
มาเที่ยง งานหยังพี่ งานบุญนะ
งานบุญแจกเด้ น้องสาวสมหวัง แม่ดอนจะไป โอ้ เธอไปเข้าไปเฮียนนำกัน ไปป้ากัน
บ่พี่ คันละตัวของราคาแพงก็ดีบ่พี่
ราคาเท่าใด
จั่งว่าเฮาก็บ่ฮู้คือกันนะ
เอามาแปลกใหม่ตลอด เซฟตี้ครัชนี่ก็
ฮะ
มาแต่ไทยแปลกใหม่เลย
บ่ได้ซ้ำ
มันบ่คือกัน ของจารย์วางกับสองเส้นไฟเข้านี่หมด บัดตะนี้เบิ่งในแบบนั่นไฟเข้านี้ สายดินมันเข้านี้ บัดเอาไฟเข้านี่ เพราะว่าเที่ยวตะลั่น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  มันบ่มีช่องเข้า มันบ่คือกัน
บ่คือกันเนาะ
เอามาจับใส่มาลั่นปอกลั่นปอก
ไดเฮาถกมันสิบ่ลั่นบ่ซะพี่
โอ้ย ไดถกมันสิลั่นเนาะ
ยันว่า
ของตะหนูบ่เห็นลั่นเด้
ผ้าห้องก็บ่ลั่นบ่ โอ้ ลั่นแล้วเสร็จเลยก็มี
ของจารย์หวังหาก็ใส่ปีนี้ ฟังเบิ่ง บัดยามฝน
มันสิลั่นหรือบ่ บ่
คันของในตลาดจะดีอยู่ มันใส่ละลั่น
เอาลองดูพี่บัดนี้ ช่างเพิ่นสิลองเบิ่งให้ ลั่นปัด ลั่นปัดอยู่บ่
โอ้ย คือแย่เขายากแท้
บ่อยู่บ่
บ่ มันเป็นอันนั้นนะ มันเป็นแบบหุ้มไว้หั้นนะ
บ่เข้าบ่พี่ มีไฟบ่
มีอยู่
บ่ใส่เกิบก่อนบ่ มายืนพี่แม่ <laughs> มายืนอยู่สาดพี่
ให้อยากเบิ่ง ให้อยากเบิ่งแล้วเฮ็ด
เราสิลองเบิ่งให้
สิรอถามแล้วย่าน ตาบ่แจ้ง บ่อยากเห็นหุ่งปานใด แท้ก็เปิด บ่เปิดช่องหน้าต่าง
คือบ่เข้าเนาะ ยู้ออกโลดแม่ มีแต่ทางลุ่มแล้ว แม่นบ่
เอาไม้คันตอก่อน ไม้คันตอแล้วก็ถึง ได้
ตักคือสะน้อยอยู่ คือบ่ได้ลั่น
เออ ฟิวขาดได้ คะแนนผ่านฟิวเนาะ
ฮะ
ผ่านฟิว ฟิวขาด
จักจะเปิดไฟกับปิดไฟ
บ่เป็นหยังดอก
เรียบร้อย จักร้อยฮะ เบิ่งดู ฮะ
200
เบิ่งก่อนนะ
200
200 บ่ ให้เพิ่น 300 พี่น้องเพิ่นว่า โดย ขอบใจหลายๆ พี่ ค่าใส่ให้ 300 บาทเพิ่นว่า กันเอง แล้วเรียบร้อยบัดนี้
ขอบใจเด้อพี่
ขอขอบใจหลายๆ เด้อพี่เด้อ
อยากลงเฮ็ดตะนางในวัด
ฮะ
โอ้ย มันสิได้ลงเฮ็ดอยู่บ่เนี่ย
เป็นจั่งใด
ตะนางในวัดหั้นนะ
เป็นจั่งใดคือสิบ่ได้ลง
สิได้ใส่ตะนางอีก
ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อเด้อ ที่ซื้อเซฟตี้ครัช แล้วก็ฝากมาให้น้องใส่ ขอให้อยู่ดีมีแฮง ให้เฮงๆ รวยๆ ขึ้นกว่าเก่าเด้อเอ้ยเด้อ ให้อายุมั่นขวัญยืน อย่าเจ็บอย่าจน แล้วก็ FC เฮาสู่ผู้สู่คนพี่น้อง รักษาสุขภาพกันแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอให้อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนพี่น้อง อย่าเจ็บอย่าจน พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สำบายดี
นี่จะได้ลบออกบ่บัดนี้